อันนี้ยังไม่ไปไหน
ยืมรถไปซื้อน้ำมันด้วยนะ
เย้พากูน้ำมันแทนที่จะเอารถไอ้เบนซ์มาก็จบ
ไม่นึกว่ามันเหลืออยู่ไม่กี่หลายวันไง
ก้อนนมนางยักษ์
เย้สบาย
อันนี้ดิ
เติมนมได้นะครับ
กัดได้ เยอะไป
พ่อบอกว่าอะไร
ต้องกลัวเข้ามาเลย
ถามพ่อโทรมาถามหน่อยว่า
ใส่นมไปว่า ใส่นมไปว่า
แอบร้องเพลงคนเดียวเหรอ แอบร้องเพลงคนเดียวใช่ไหม ใช่ได้ไง
ไม่แข็ง
อะไรต้องก่อน
อันนี้แช่แข็งป่ะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ อร่อยไหม ไปได้ไหม มาลองนะ ไข่ข้าวมัน
พี่ค่ะลูกค้า อร่อยไหม
น้องบอกกินนมหมดก่อน
ขอบคุณค่ะ
สามอันค่ะจ่ายก่อนเลย
ไปร้อยห้าสิบ
นี่เขาเรียกกันนมนางยักษ์ของแท้ ใช่ไหม ฮะ เอาใส่ตูดด้วยยักษ์ใส่ตูดหน่อย ใส่หน่อยเร็วๆนี่
ใส่นมแห้งนะ
คุณหนูก็บอกคุณนายเลยนะ เอาแบบอ้าปากไง
อ๋อ
เอาแบบอ้าปากไง
เอาเลยนะ
สั่งได้นะคะลูกค้ารับแบบไหนดีคะ
นี่มาคนสวยนี่มาคนสวย
เอาแบบอ้าปากไงดีคะ
มีนม มีนมนางยักษ์ไข่พระอภัยแล้วก็
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
เอออ้า
อ่าอ่าอ่า
มีนมนางเงือกค่ะทำมาจากน้ำใบไผ่หมดเลยแล้วก็จะทานคู่กับใบไผ่จะไม่มีน้ำตาลเลยค่ะลูกค้า ได้ค่ะชุดละห้าสิบบาทลูกค้ารับกี่ชุดดีคะ
เอาชุดเดียวจ้ะ
รสชาติเป็นไงรสชาติ แตกในปากไหม
ใส่ใส่แก้ว
เป็นไง
มันปากอะปาก
ใส่แก้วใส่นม
ได้ได้
เป็นไงน้องเบสเป็นไง เป็นไง
อร่อยค่ะ แต่ว่า มันเย็น
เป็นไข่พระอภัยกับนมนางเงือกค่ะลูกค้าทำมาจากน้ำใบไผ่เหมือนกันค่ะ
มันเย็น
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวรอเก็บยักษ์ก็จะกลับระยองแป๊บนึง
ฮะยักษ์จะกลับระยอง
กลับเอาของมาใหม่
<laughs> นี่มาแล้ว
พี่คนที่บางประกงอ่ะ
แต่งี้
เออหนูว่าแล้ว
ไม่ให้คนที่นี่แต่ไม่อยู่แฟน
เออเออใช่เพราะแม่หนูทำงานอยู่ในนั้น
แต่บ้านเราแต่บ้าน
รู้จักยายจิ๊บป่ะ
อียิปต์อ่ะ
เออแม่หนูนี่แหละ
เหรอ
ก็แม่หนูนี่แหละ
อียิปต์อ่ะ
งั้นงั้นเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวพี่ชิมเลยก็ได้ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ใส่แก้วละ
หนูก็ว่าหนู
กินเลยใช่ไหมคะได้ค่ะ
อ่าทีเดียว แม่ปากแม่ไม่ป้าพูดถึงไง แม่ต้องปากของฟันนะ มันเย็นเนาะข้างในมันแบบไม่ รู้สึก เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาลอง นม มัน